คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่ทั้งสวยทั้งเก่งและก็แกร่งนะครับผมวันนี้นะครับเธอประสบความสำเร็จจากการดำเนินธุรกิจนะครับแต่ว่าเธอไม่หยุดแค่นั้นนะครับวันนี้เธอนำความสำเร็จของเธอนะครับคืนให้กับสังคมนะครับกับโครงการดีๆนะครับมอสคอฟฟี่จากพี่สู่น้องนะครับวันนี้นะครับร่วมพูดคุยครับอยู่กับดรกรณัฐรัตนวงศ์นะครับหรือบอสเอนั่นเองนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมต้องขออนุญาตเรียกบอสเอดีกว่านะครับผมนะวันนี้นะครับบอสเอครับทำไมต้องเป็นกาแฟมอสคอฟฟี่ครับผม
ได้ค่ะ ค่ะ จริงๆต้องเริ่มต้นจากที่ตัวตัวเราเองไม่ไม่ไม่สามารถทานกาแฟทั่วไปหรือท้องตลาดได้นะคะ ก็เลย
ครับ
คิดว่าทำยังไงเราจะได้กาแฟเพื่อสุขภาพมามาดูแลตัวเองก่อนนะคะ
ครับ
แล้วเราเป็นคนทานเจด้วยนะคะ ก็เลยคิดสูตรที่มันเป็นสูตรเจ
ครับ
แต่เมื่อมีสูตรเจแล้วมันจะต้องมีสารอาหารที่ครบนะคะ แล้วคือดื่มกาแฟไม่ใช่แค่เป็นการดื่มกาแฟ แต่จะได้ประโยชน์เรื่องของสารอาหารที่อยู่ในกาแฟด้วยค่ะ ก็เลยก็เลยแบบคือถ้าถ้าวันนี้เราจะไปขายอาหารเสริมหรือจะไปขาย
อ๋อ ครับ
ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเครื่องสำอาง เราก็ไม่มีความเข้าใจหรือความสามารถในในจุดนั้น
ครับ
พอมาเป็นกาแฟ เราก็เลยมองว่ากาแฟบ้านเราเยอะนะคะสนับสนุนการปลูกกาแฟด้วยนะคะ
ครับ
กาแฟของเราเป็นสายพันธุ์อาราบิก้านะคะ
ครับ
ซึ่งปลูกที่ภาคเหนือของประเทศไทยค่ะ
ครับอย่างที่บอกนะครับว่ากาแฟมอสคอฟฟี่เนี่ยเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพอย่างแท้จริงเลยแล้วก็มีส่วนประกอบอ่าที่มีคุณภาพถึง
ใช่ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด ชนิดมีอะไรบ้างครับบอสครับ
ใช่ค่ะ จริงๆไม่ขอไม่ขอพูดทั้งหมด <laughs> เพราะว่าเยอะมากนะคะจริงๆต้องต้องต้องเรียนแบบนี้ก่อนค่ะว่าเราเลือกสายพันธุ์กาแฟเป็นอาราบิก้าซึ่งก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ
ครับ ครับ
รวมถึงรสชาติที่ไม่ไม่แรงเกินไปนะคะ
ครับ
เวลาดื่มก็จะได้อารมณ์คือได้กลิ่นกาแฟได้อารมณ์กาแฟนะคะเข้มข้น
ครับ
แต่เวลาดื่มแล้วไม่ทำให้รู้สึกว่าใจสั่นนะคะ คนที่ดื่มกาแฟแล้วใจสั่นสามารถดื่มกาแฟมอสได้นะคะแต่ส่วนประกอบเนี่ยก็คือหมายความว่าสารอาหารและสมุนไพรทั้งหมด
ครับ
ยี่สิบเจ็ด ชนิดเนี่ยคือวันนี้เราคงไม่อยากจะทาน
ครับ
หรือดื่มแค่กาแฟอย่างเดียว
ครับ
ถ้าดื่มกาแฟแล้วมันได้สุขภาพด้วยมันน่าจะเหมาะค่ะ ดีกว่าบางคนต้องดื่มต้องทานอาหารเสริมกินกาแฟกินกาแฟก็กลัวจะโน่นนี่นั่นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เลยเอาทีเดียวจบเลย สารอาหารและสมุนไพรรวมทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ชนิดออกฤทธิ์แทบจะทุกรายการเลยค่ะ
ขอเรียกว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่
ดูแลสุขภาพ
ดูแลสุขภาพแล้วก็ดื่มกาแฟแล้วรู้สึกว่ากลัวว่าเอ๊ะดื่มแล้วใจจะสั่นไหมหรือจะมีเอฟเฟกต์กลับมาไหมอะไรเงี้ยอันนี้ก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่รักสุขภาพด้วยนะครับครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าจุดเด่นของตัวกาแฟมอสจริงๆต้องบอกว่าเราไม่ผสมส่วนส่วนผสมที่เป็นอันตราย
ครับ ครับ
ตามตามมาหมายความว่าถ้าดื่มเป็นเวลานานๆบางทีมันจะทำให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพใช่ไหมคะเราก็เลยไม่มีน้ำตาลนะคะใช้หญ้าหวานใช้สเตเวียแทนน้ำตาลนะคะก็ได้ความหวานที่เป็นธรรมชาตินะคะแต่ไม่เป็นอันตรายแล้วก็มีไขมันนะคะมีเขาเรียกว่าใช้
ครับ ครับ
ครีมเทียมมาจากถั่วเหลืองไม่ใช่จากไขมันสัตว์ค่ะ
ครับ
ก็เลยจะไม่สะสมทำให้เกิดไขมันอะไรต่างๆค่ะ
ครับผมอันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าผมการันตีได้เลยว่าก่อนที่จะเข้ารายการนะครับผมก็มีโอกาสได้ทานนะครับโดยส่วนตัวรู้จักมอสคอฟฟี่อยู่แล้วนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ทานก่อนเข้ารายการรู้สึกว่า
ค่ะ ค่ะ
ตอบโจทย์สำหรับผมเหมือนกันเพราะผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบทานกาแฟแต่ว่าวันนี้ได้มาทานเพื่อสุขภาพจริงๆเป็นเขาเรียกว่ามอสคอฟฟี่เพื่อสุขภาพแล้วก็รู้สึกแบบว่าเข้มข้นแล้วก็รสชาติอร่อยมากๆนะครับผมอ่ะบอสครับวันนี้อยากให้
อื ม ค่ะ ค่ะ
บอสฝากนิดนึงเพราะว่าผมทราบมาว่าทางมอสคอฟฟี่ของเราเนี่ยจะมีโครงการดีๆคืนสู่ให้กับน้องๆนะครับเป็นโครงการอะไรครับบอสครับ
ค่ะจริงๆต้องบอกว่ากาแฟมอสนะคะตอนนี้จัดจำหน่ายทั้งทั้งในประเทศไทยและก็ในต่างประเทศด้วยนะคะก่อนหน้าที่จะมีสถานการณ์โควิดก็ก็ขายดีมากเลยตอนนี้ยอดขายลูกค้าเก่าก็ยังเป็นปกติลูกค้าใหม่ก็ก็ตามมาเพราะว่าคนที่ดื่มกาแฟมอสไปแล้วส่วนใหญ่ก็จะติดใจไม่สามารถไปดื่มกาแฟอื่นได้อันนี้เป็นแบบนี้จริงๆนะคะแล้วก็เราก็เลยคิดว่าวันนี้ลูกค้าก็มากขึ้นแล้วเราก็มีโครงการที่อยากไปดูแลน้องๆตรงที่ว่ากาแฟมอสนะคะเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเบาหวานความดันแล้วก็คนวัยทำงานที่เหนื่อยแล้วก็แบบเหมือนพักผ่อนน้อยอย่างเงี้ยค่ะดื่มแล้วก็จะรู้สึกสดชื่นนะคะ
ครับ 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 ครับ
แล้วก็ บางบางคนวัยรุ่นอย่างเงี้ยค่ะนักเรียนก็สามารถดื่มได้เพราะว่าของเรานะคะเป็นสารอาหารที่ที่ครบแล้วก็ไม่เป็นอันตรายเพราะฉะนั้นคนดื่มได้ทุกกลุ่มก็เลยคิดว่าถ้าคนดื่มเยอะอยู่แล้วอะค่ะ
ครับ ครับ
เราให้สังคมมีส่วนร่วมดีไหมนะคะก็คือพอดื่มกาแฟมอสแล้วได้บุญด้วย
ครับ
พี่เอกก็เลยทำโครงการมอสคอฟฟี่จากพี่สู่น้องนะคะ
ครับ
โดยวันนี้ก็ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์มหาสมปองตาลปุตโตนะคะมาเป็นประธานโครงการค่ะ
ครับ
ก็ตั้งใจที่จะให้น้องๆนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ไหนในโรงเรียนนะคะอยากอยากตอนนี้อยากจำเพาะเจาะจงที่โรงเรียนหรือหรือเกี่ยวกับสถานที่ที่เป็นศาสนาก็ได้ที่เขาที่เขาส่งเสริม
ครับ ครับผม
หรือที่เขาไปดูแลนะคะน้องๆที่ด้อยโอกาสเนาะนะคะ
ครับผม
เราก็เลยคิดว่าเรามีกำไรจากตรงนี้
ครับ
ไม่ต้องมากมายอะไรเราก็ถือว่าได้แบ่งปันสู่สังคมกลับไปค่ะ
ครับผมบอสครับตอนนี้โครงการของเราเนี่ยมีมีโครงการที่จะเริ่มต้นจากที่ไหนก่อนครับ
พี่เอ ค่ะ ตอนนี้เริ่มแล้วค่ะที่บ้านป่าว่านอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิค่ะเป็นโรงเรียนที่พระอาจารย์มหาสมปองอุปถัมภ์อยู่ตอนนี้เริ่มต้นที่นั่นก่อนค่ะเริ่มต้นแล้วแล้วก็ได้รับการตอบรับคือทุกคนแฮปปี้มากค่ะ
ครับ ครับ ครับผม ครับผม
ค่ะตอนนี้
ก็เรียกว่าเป็นโครงการดีๆนะครับมอสคอฟฟี่จากพี่สู่น้องนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
เร็วๆนี้ก็น่าจะครอบคลุมทั่วพื้นที่เลยนะครับผมอ่ะวันนี้ครับหลายๆท่านนะครับคุณผู้ชมที่ชมรายการเราอยู่นะครับก็ให้ความสนใจเกี่ยวกับมอสคอฟฟี่มากๆนะครับก็
ใช่ค่ะ ค่ะ
อยากจะให้บอสนะครับฝากถึงช่องทางนะครับในการที่จะติดต่อซื้อขายมอสคอฟฟี่ของเราหน่อยครับ
ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราไม่รับตัวแทนจำหน่ายเนาะแต่ถ้าใครอยากซื้อไปไปขายนะคะเราก็จะมีราคาพิเศษให้แล้วก็รวมถึงใครที่อยากเข้าร่วมโครงการก็ฝากประชาสัมพันธ์ถึงถึง
ครับ ครับ ครับ
ผู้ที่ใจบุญนะคะ
ครับ
ไม่ต้องทำอะไรมากแค่ประสานกับโรงเรียนโรงเรียนไหนสนใจอยากร่วมโครงการ
ครับ
Mos Coffee จากพี่สู่น้องก็ติดต่อเข้ามาทางช่องทางของเรานี้ได้เลยนะคะ
ครับ ครับ
ติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง สี่ สอง เก้า แปด ค่ะ แล้วก็มี ไลน์ แอดด้วยนะคะ ก็คือแอดแอดนะคะ Mos Coffee เลยค่ะ เอ็ม โอ เอส Coffee เลยค่ะ
ครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณดรกรณัฐรัตนวงศ์นะครับหรือบอสเอมากๆเลยนะครับผมขอบคุณครับ